สวัสดีครับซุปเปอร์เล็กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ซุปเปอร์เล็กนี้
สวัสดีพี่น้องสื่อทุกคนครับ สวัสดีครับผม
ครับผมซุปเปอร์เล็กนี่จะมีบิ๊กแมตช์ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้เจอกับรถถังแค่ประกบนี่หลายๆคนก็ซีดแล้วอยากจะทราบการเตรียมพร้อมของซุปเปอร์เล็กหน่อยครับ
ครับ ก็ตอนนี้การเตรียมตัวก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ขึ้นชกแล้วครับ
เตรียมตัวมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าสำหรับการเจอรถถัง
ใช่ครับ
คิดว่าพอไหมฮะ
ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ที่ผ่านมานี่เคยปะทะกันมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยปะทะกันมาก่อน
แต่เคยดูเขาชกแล้ว
ดูครับ ดูตั้งแต่มวยไทย5ยกครับ ก็รู้จักกันตั้งแต่แรกๆในรูปแบบมวยไทย5ยกมาตั้งแต่ในประเทศไทยแรกๆเลย
นะฮะ แต่ก็เคยเห็นสไตล์แล้วแต่ว่าเมื่อต้องมาเจอกันจริงๆเนี่ย หนักใจไหมถามจริง
ไม่ครับ ไม่มีหนักใจเลยครับ เพราะว่าทางมวยมันต้องเจอกันอยู่แล้วครับ
ทางมวยมันต้องเจอกัน
ใช่
เวทพิกัดเป็นไงฮะ
ก็ตอนนี้ก็135 61ครับ ก็ส่วนตัวผมก็คุมมาเรื่อยๆ คุมด้วยซ้อมด้วยหลายๆอย่างครับ
ตอนนี้ยังเกินอยู่ไหม
เกินครับ เกินครับ เพราะว่าถ้ามันได้เลยมันไม่ดีต่อตัวผม
พอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่าตอนนี้เกินอยู่ประมาณสักกี่ปอนด์
ตอนนี้ก็น่าจะเกินอยู่ประมาณ5โล6โล
5-6 โล
ครับ
และช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆด้วยนะ
ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเรามีรูปแบบหลายๆอย่างเข้ามาช่วย ทั้งวิทยาศาสตร์การกีฬา ทั้งเรื่องโภชนาการอะไร
อือหือนะครับก็รูปแบบการชกก็3ยกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
รูปแบบการชกในครั้งนี้5ยกครับ
5 ยก
เพราะเป็นการชิงแชมป์
จะลุยตอนไหนดีฮะ
ก็เรื่อยๆครับ ดูบนเวทีด้วยครับ เพราะว่ารูปแบบการชก เราต้องดูคู่ต่อสู้ด้วย เพราะว่า เราก็ต้องอ่านเกมของคู่ต่อสู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนด้วย
แต่ที่แน่ๆเห็นเขาบอกทางรถถังเขาเคยบอกว่า เขาลุยแน่นอนชนเลยล่ะ
อาจจะเป็นกลยุทธ์ของเขาก็ได้ มัน ไม่เข้าใครออกใครครับว่าผมอาจจะเดินก็ได้ไม่แน่
ไม่แน่นะฮะครับผม
มีความกังวลใจอะไรไหมครับ ถึงเวลานี้แล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีความกังวลใจครับ เพราะไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> ซ้อมอย่างเดียวครับ
เพราะจริงแล้วไฟนี้มันชกในแบบมวยไทย
ครับ
ซึ่งนวมก็จะเป็น4ออน
ใช่ครับ
กับนวม4ออนนี่ คิดว่าพลังทำลายล้างของ รถถังนี่จะหนักจะแรงไหมครับ
มันแน่นอนครับ เพราะว่าบางคนทุกคนอาจจะมองว่ารถถังอาจจะได้เปรียบผม เพราะว่านวมเล็ก แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้กลัวในรูปแบบของนวมครับ เพราะว่า เราเป็นนักมวยเราโดนเราเจ็บ โดนก็ถ้าโดนน็อกก็คือน็อกเดียวก็ไม่มี อะไรที่ต้องกลัวครับ เพราะว่าบนเวทีเราต่อยกันไง มันไม่มีความ กังวลนะ เพราะเราสู้อยู่แล้วเนี่ย
พอจะเปิดเผยได้ไหมว่ามีอาวุธอะไรเป็นทีเด็ด
<laughs> <laughs> อันนี้ก็ ต้องดูครับ เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาครับ ผมก็ซ้อมเยอะ แล้วก็มีการบ้านเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการชกไฟนี้ เพราะว่าไฟนี้ก็ได้คุยกับทีมงานหลายๆคนครับ เพราะว่าอาจจะเดินหรือเปล่า หรืออาจจะ มี จุดโฟกัสที่ว่าน็อกรถถังที่กลางไม่ได้อาจจะเป็นที่อื่นหรือเปล่า มันมีแน่นอนครับ มีครับ เพราะว่าเราวางแผนกันทุกไฟครับเวลาที่ชก แล้วเราดูคู่ต่อสู้ด้วยว่า จะออกมาชกในรูปแบบไหน
คิดว่าจะครบยกไหม
ก็การที่จะ ไม่เขาไม่ผมก็รถถังเนี่ยครับ ไม่ครบยกมัน ผมคิดว่าเป็นไปได้ยาก หลายคนอาจจะมองว่ารถถังอาจจะน็อกผมก็ได้เงี้ยครับ แต่ว่าตัวผมเองก็จะไปน็อกรถถังมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าเราก็จะโฟกัสที่จุดอื่นก็ได้ครับ
ซุปเปอร์เล็กเซอร์ไพรส์ไหมครับที่เขาประกบให้เจอรถถังแล้วก็ชิงแชมป์โลกในไฟต์นี้เลย
เซอร์ไพรส์มากครับที่แรก ก็ไม่คิดว่าจะได้ชกกันในเดือนนี้ ตัวผมคิดแรกๆเลยไม่ได้คิดว่าจะได้ชกกันในเดือนนี้ เพราะว่าตัวผมเองมีสัมมนา
อืม
ที่อเมริกา1 เดือนเต็ม แต่ว่าพอดีทีมงานประกบมาเจอรถถังวันที่ 22 กันยาก็ ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับ
อืมคิดว่ารถถังเนี่ยเป็นคู่ชกที่แกร่งที่สุดตั้งแต่เรามาชก ONE Championship เลยไหมครับ
คือแกร่งที่สุดแล้วครับ เพราะว่ารถถังเป็นแชมป์ที่
อืม
เก่งที่สุดแกร่งที่สุดแล้วก็คือที่หนึ่งแล้ว
ก็ยอมรับว่าเขาคือเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้
เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งในรุ่นนะครับ ก็เป็นนักชกที่ สุดยอดแล้วก็ทั้งแกร่งทั้งเก่ง ไม่ใช่ว่าไม่เก่งเก่งแกร่ง แล้วก็ไม่มีใครล้ม ไม่มีใครที่จะล้มเขาได้ง่ายๆเอาตรงๆคือไม่มีใครที่จะล้มถังได้ง่าย
คือแฟนมวยหลายคนมองว่าเราก็สนิทกับรถถังพอสมควร
ๆครับผม
แล้วต้องมาเจอกันในไฟต์นี้ มันมีรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็ ความรู้สึกก็เหมือนเดิมครับพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ แต่ว่าบนเวทีผมคิดว่า ตัวผมเองอยากได้แชมป์อยู่แล้วครับ
อืม
ซึ่งตัวรถถังเองก็อยากป้องกันแชมป์ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นสถิติของน้องเขาด้วย เป็นหลาย
ครับ
ๆ อย่างของน้องเขาด้วยเนี่ยครับน้องเขาก็ต้องอยากป้องกันแชมป์ ซึ่งบนเวทีแล้วผมคิดว่าใส่กันเต็มที่แน่นอนครับ ไม่มีกั๊กไม่มีอะไรแน่นอน
รู้สึกว่าอัตราต่อรองในตอนนี้ชั่วโมงนี้รู้สึกว่าเราจะเป็นรอง
ผมไม่ได้คิดครับ ผมก็เห็นครับว่าเป็นการ มีอัตราการเล่นเป็นรองนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมคิดว่าการชกของรายการ ONE Championship อ่ะ ผมคิดว่าดูอาวุธมากกว่าราคาต่อรองครับ
อยากจะฝากอะไรไปถึงรถถังบ้าง
<laughs> ก็เต็มที่ครับ ผมเชื่อว่าน้องก็เต็มที่แน่นอนวันที่ 22 นี้ครับ
หรือพูดง่ายๆคือขอให้มาเต็มที่แล้วกัน
ผมคิดว่าเต็มที่แน่นอนครับ เพราะว่าระดับป้องกันแชมป์โลกอ่ะมันไม่มีมาเล่นๆแน่นอนครับ มาเต็มร้อยแน่นอน
คิดว่ารถถังเนี่ยเขามี จุดอ่อนตรงไหนบ้าง
จริงๆมองหาจุดอ่อนของถังนี้ ส่วนน้อยเลยแทบไม่มีเลยก็ได้ครับ
อืม
ในตัวผมนะ
ครับ
มองหาจุดอ่อนของน้องแทบไม่มีเลยเพราะว่าน้องเป็นได้น้องชกได้หลายรูปแบบ
อืม
ชกกับมวยฝีมือน้องก็อาจจะฝีมือด้วยเก็บอาวุธเป็นคนหนึ่งที่เก็บอาวุธเก่งผมยอมรับว่าเป็นคนหนึ่งที่เก็บอาวุธเก่งนะ รถถังแต่ว่าชกฉลาดด้วยแล้วก็มีลูกเด็ดขาดด้วยมีลูกที่แบบมี ดื้อตื้อทนกล้าแลกกล้าบวก จุดเด่นของเขาจุดรองไอ้จุดด้อยของเขาแทบไม่มี
พี่แสนชัยติวเข้มอะไรให้เราบ้างครับ
มีครับตอนนี้พี่ชายไป อเมริกาไปสัมมนาแต่ว่าก็โทรมาหาบ้างให้บอกอาวุธอะไรเงี้ยแบบให้ชัดเจนไม่มีครับมีโชว์ให้เห็นก็บอกบ้างอะไรบ้างมีครับ
อืม อืม
ก็โทรหาหลายรอบมากตั้งแต่ขึ้นรายการกับรถถังแล้วก็พี่ไปสัมมนาที่อเมริกาก็โทรมาหาหลายรอบ
จะได้เห็นเพลงศอกอันเล่าร้อนของซุปเปอร์เล็กไหมครับวันที่22นี้
อันนี้มีอยู่แล้วครับพี่คิดไว้เป็นแผนเพราะว่า ในแผนการชกมัน มีหลายๆอย่างในครั้งนี้จริงๆมีหลายๆอย่าง เพราะว่าผมดูถังผมไม่เคยดูวิดีโอคู่ต่อสู้เกิน5ครั้ง ผมไม่เคยดูวิดีโอคู่ต่อสู้เกิน5ครั้งนอกจากถังผมดูตั้งแต่มวยไทยมาแล้วผมยังศึกษาการชกของถังในแต่ละไฟต์แต่ละไฟต์ไม่ว่าจะเป็นเดินไม่ว่าจะเป็นรับไม่ว่าจะเป็นการออกหมัดของถังของรถถังแต่ละอย่างคือผมดูเกินกว่า5ครั้งนี่คือครั้งแรกที่ผมดูมากที่สุด เพราะว่าผมก็มีการบ้านของผมผมมีทีมของผมผมมี ทีมงานที่คอย ไม่เหมือนแต่ว่าให้เหมือนที่สุดเหมือนรถถังที่สุดประมาณ
ดูมากไปมันจะเครียดไหม
ไม่เครียดครับเพราะว่าเราได้ศึกษาผมไม่เครียด <laughs> ดูเรื่อยๆผมก็แบบเขาชกประมาณนี้ได้ประมาณนี้ได้ เราก็เอามาปรับที่ตัวผมเอง
ครับ
อ้าว อ่ะท้าย
FC ของซุปเปอร์เล็กผมเชื่อว่าดูในไฟท์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแน่เลยนะครับอยากจะให้ทางซุปเปอร์เล็กฝากอะไรถึงบรรดา FC ที่ให้กำลังใจหน่อยฮะ
ก็ฝากแฟนมวยครับแล้วก็ฝาก FC แฟนคลับทุกคนที่เชียร์ผมครับก็ ไม่ว่าผลจะออกมายังไงครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ครับผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าไฟนี้คือไฟที่ทุกคนรอคอยไฟที่ทุกคนอยากดูมากที่สุดครับคือไฟที่ผมชกกับรถถังผมก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง